นะที่เข้ามาชมป้า ป้าจะได้สะสมนาทีเนาะหกหมื่นนาที <laughs> แหม คุณลูกสาว ถ้าน้องๆที่ผ่านแล้ว เขาก็ เอ่อ จะมาแล้วค่ะ ทุ่มครึ่งค่ะ ตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ มันเป็นปีสองปีสามปีหรืออะไรเนี่ย ก็ลองดูซิว่า เราจะไปถึง จุดตรงนั้นหรือเปล่าเนาะ เราตั้งค่ะ แฮปปี้วันคริสต์มาสนะคะ เอ่อ เลื่อนฟีดเนาะ รับเพื่อน รับเพื่อนมือใหม่ มือใหม่กว่าป้าเนาะ รุ่นใหม่ๆเนาะ บางทีเพื่อนๆก่อน ก่อนสิ้นปีเนาะ เดี๋ยววันรวยวันไหนก็เราจะรวยไปด้วยกันแล้วกัน เพื่อนๆคงจะ เอ่อ เอ่อ คลิปเราเป็นคลิปขยะ คลิปอะไรก็ขอให้เราได้ลงค่ะ ลงค่ะ เราค่อยๆพัฒนา คงไม่พิจารณาให้ผ่าน ให้ผ่านงานจริงไหมคะ ค่ะ ก็ เอ่อ ค่ะ ทุกวันก็ ลงคลิปค่ะ ลงคลิป คลิป สั้นคลิปยาวค่ะ ทุกวันก็ ลงคลิปค่ะ ลงคลิป คลิป สั้นคลิปยาว ค่ะ แต่ขอเป็น เอ่อ หน้าฟีดแล้วกันเนาะ ค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ ปรับแต่งได้สวย สวยงามดีค่ะ ค่ะ ก็เป็นที่ระบบด้วยหรือเปล่า ตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะ นานี้โจด้านล่างของ เอ่อ คลิปน้องเลยค่ะ น้องทำคลิปแบบบ้านๆเลยค่ะ ขุดปูปีใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ของขวัญค่ะ <laughs> เด็กๆก็ เอ่อ ก็ น่าจะปิด กัน แล้วล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ โอ้ แล้วเนาะค่ะ
เราบิน
เพื่อนๆ
แล้วแล้วแล้วจะมีคนมารับเราไป
ไม่ ไม่เคยได้ไปเป็นหลายปี สิบกว่าปีค่ะ ก็ไปก็ ปูที่นอนก่อนเร็ว
อ่ะโอ้ลืมลืม
ค่ะ <coughs> ก็อย่างที่บอกเนาะ เอ่อ เวลา เวลาก็ละมั้ง <laughs> ไม่ค่อยมีผู้มาเข้าชมเนาะค่ะ มีให้ดีที่สุดค่ะ ไหนเทพหนาวไหม ค่ะ ป้าก็ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่นัดกับเพื่อนๆว่าปิดวันขึ้นปีใหม่กันเนาะ ค่ะ ก็ป้าก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ว่า ไม่กี่วันก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วเนาะ เพื่อนๆ ดีใจเข้าไปดูเนาะโอ้ยหลายๆคนเนาะค่ะ ก็เพื่อนๆก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เป็นพนักงานของ Facebook ของ เอ ไอ แล้วค่ะ วิวสวยๆมากับครอบครัวอะไรเนี่ยค่ะ ค่ะ เอ ไอ เขาจะชอบนะคะ ก็ดูพูดแนะนำให้เรามีความตั้งใจเนาะค่ะ ค่ะ ก็ ก็ดีใจเนาะค่ะ ดีใจที่หาคลิปหาอะไรลง ต้องคิดคอนเทนต์แต่ละอย่าง ปรับแต่งให้เราหรือเปล่า ก็เคยลงภาพนิ่งเนาะ ก็มีอยู่ เอ่อ ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วล่ะ ที่ ที่เป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็พอมีประสบการณ์บ้างค่ะ ที่เล่าบอกเพื่อนๆเนาะค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ป้าก็ คุณครูก็จัด หลาน หลานชาย อืม โชว์กันใหญ่เลย อืม วันจับของขวัญนะ เอาของคุณหลานมาใส่ก่อน <laughs> ค่ะ ก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ท่านก็บอกว่าท่านท่านไม่ต้องไลฟ์เลย หมิวชื่ออะไรเนาะป้าก็ ชื่อคล้ายๆกันแล้วก็ป้าจำไม่ค่อยได้ ทักทายกันเนาะสวัสดีกัน ถามไถ่กัน วันนี้เงียบจังเลย เงียบเหงาจังเลย แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนเนาะ ค่ะ แต่เรา เติมเน็ตแล้วทุกเดือน วันนี้ลง เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆเนาะค่ะ ก็ ทำต่อไปเราที่ยัง ไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะผ่านแต่ละขั้นแต่ละตอนจากผู้ติดตาม อืม <laughs> หลานสาวชอบเต้น สวัสดีค่ะอยู่ไหนกันหมดเนาะค่ะ แต่ความจริงก็ไม่ได้กดไปตรงนั้นเลยนะคะแต่ระบบเนี่ยระบบ คือปรับแต่งให้เราเลยอะค่ะ ปรับแต่งให้เราเลยก็ ทำต่อไปเราที่ยัง ไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะผ่านแต่ละขั้นแต่ละตอนจากผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงปีใหม่แล้วเนาะ ปีเก่าผ่านไปไลฟ์ท่านก็ สวัสดีค่ะ มิ้งหรือเปล่าจ๊ะ เหมือนเราเราไม่ใช่คนดังเนาะเราเป็นช่องน้อยๆค่ะ เสื้อกันหนาวเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ ปรับแต่งให้เราหรือเปล่า ก็เคยลงประมาณ วันที่ยี่สิบเก้าก็น่าจะหยุดยาวเนาะ พี่น้องก็น่าจะเดินทางกลับจากหน้ากล้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่อายแล้วไม่เขินแล้วค่ะทำได้ คุย เพื่อนๆอยู่ไหนกันหมดเนาะเข้ามาดูป้า ไลฟ์หน่อยนะคะเป็นกำไรสดก็เลยยืมหลานมา <laughs> หนาวไหมคะทางนู้น ปิดวันขึ้นปีใหม่กันเนาะ ค่ะ ก็ ป้าก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ว่าหลักค่ะ พอดีเนาะเมื่อตอนวันศุกร์ ป้าบอกว่าจะไลฟ์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะค่ะอยู่ครั้งหนึ่ง วันนั้นไลฟ์โอ้ย คนมาเข้ามาดูเยอะเลย รู้ไปแต่ละอย่าง บางคนที่เขารู้แล้วกับครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ทุกคนก็รับโบนัสช่วงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ดาวสิบดวง ครั้งก่อนมีแล้วสี่ดวง รวมเป็น อยากมาดู <coughs>
มารับรถเขาจะให้ไปไหนนะ
อีกไม่กี่วันก็